สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกหม่องทุกบ่อนครับผมพ้อกับช่องอีสานคนบ้านดงครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาวัดพระธาตุหนองบัวครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง มาอัปเดตต้นเทียนพรรษาครับของวัดพระธาตุหนองบัวครับเบิ่งความคืบหน้าครับ เพิ่นเฮ็ดไปได้ส่ำใดแล้ว นี่ครับ หลังกล้องนี่ล่ะเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง สร้างเพิ่นก็กำลังขมักเขม้นครับ ในการทำต้นเทียนเนาะครับพี่น้อง ต้นเทียนขนาดใหญ่ครับของวัดพระธาตุหนองบัวพี่น้อง มื้อนี้ที่ถ่ายคลิปก็วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง อีกประมาณ ครึ่งเดือน กว่าๆ ก็สิแม่น วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาแล้วครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นรูป หยังเนาะเป็นม้าหรือเป็นหยังเนาะพี่น้อง น่าสิแม่นม้าเนาะ วัดพระธาตุหนองบัวครับพี่น้อง โอ้
องค์การบริหารส่วน จังหวัด องค์การบริหารส่วน ตำบล
โอ้พี่น้อง
โนนที่โฟม
ว่าท่านแกะสลักลวดลายครับพี่น้องขึ้นรูปร่างไปก่อนเนาะ
วันน้อยก็มี เอา
โอ้นหางอยู่พุ่นพี่น้อง
เราจะเฮ็ดมัน เบิดซื้อมาใหม่ ขึ้นขึ้นตัวนี้ซะขึ้นนี้
ทางเพิ่นกำลังแกะลวดลายครับพี่น้อง ทางพุ่นก็จะเป็นต้นเทียนเนอะโอ้ต้นบักใหญ่เด้อพี่น้องทางพุ่น ก็สิเอาขึ้นไปตั้งไว้ทางบนพุ่นแล้วครับพี่น้อง
กามาใหม่
เป็นรูปม้าครับพี่น้อง เอาเอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง คร่าวๆครับผม อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ช่องอีสานคนบ้านดงเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง วันนี้สวัสดีครับ